วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับผมคันนี้เลยครับผมเป็นค่ายของ Honda นะครับผมรุ่นของเขานะเป็น HONDA CIVIC นะครับผมเครื่องยนต์ 2.0 EL Plus นะครับผมเป็นรถไฟฟ้า HEV นั่นเองนะครับผมคันนี้นะครับผมปี 2023 นะครับผมยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับส่วนราคาค่าตัวตั้งขายอยู่ที่ 885,000 บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์รับรถไปใช้ได้เลยนะครับแล้วสำหรับคนที่ซื้อสดนะครับผมก็รับรถพร้อมเล่มไปเรียบร้อยเหมือนกันนะครับผมโอเควันนี้จะพาไปชมภายนอกภายในของเจ้า Civic คันนี้นะครับผมจะสวยงามอย่างไรบ้างตามผมไปเลยครับผมเชิญเลย ครับผมไปกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันของเจ้า Civic คันนี้นะครับผมเครื่องยนต์ 2.0 EL Plus นะครับผมคันนี้สวยงามมากครับโอ้ให้ดูรอบๆคันสีขาวนะครับผมติดฟิล์มหน้าเต็ม 40 รอบคัน 60% นะครับผมอย่างสวยเลยครับถ้าเกิดว่าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้เดิมๆทุกอย่างนะครับผมก็ทักเข้ามาคุยได้เลยครับ มีเซ็นเซอร์ให้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังเป็น HEV นะครับผมเป็นรถไฟฟ้า กับน้ำมันนะครับผมก็เรียกว่าไฮบริดนั่นเองนะครับผมล้อแม็กเดิมๆนะครับผมจากโรงงานเดี๋ยวให้ดู ไฟหน้าก่อนนะครับผมไฟหน้าเป็น Full LED นะครับผมมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าครับผมกระจังหน้าสีดำนะครับผมแล้วก็เนื้อกระจังหน้ารวมใหญ่ๆนะครับผมเป็นสีขาวตัดด้วยโลโก้สีเงินเงินสวยๆนะครับกระจังหน้าเดิมๆทุกอย่างครับคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับผมก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับผมนี่ครับเนื้อสีเดิมๆเลยครับสีสวยเลย นี่จะเป็นสีขาวมุกนะครับผมนี่ครับสวยงามมากครับอันนี้ก็คือโดยรวมรถคันนี้เพิ่งมาใหม่นะก็สวยๆเลยยางนะครับผมเป็นโยโกฮาม่านะครับผม215 50 R17 นะครับผมยางก็ ประมาณ 40,000 โลครับค่อยเปลี่ยนก็ได้ครับผมไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ ประหยัดงบนะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับผมนี่มีไฟเลี้ยวแล้วก็พร้อมกล้องด้วยนะครับผมกล้องอยู่ตรงกระจกมองข้างด้วยนะนี่ครับ มือจับเป็นตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับดูให้ดูภายในนิดนึงครับ นี่ครับเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะครับผมโทนสีดำ โอ้ยังสวยเลยนะครับผมนี่ครับอันนี้คือโดยรวมของภายในของเขานะครับผมนี่ครับมีกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะครับผมแล้วก็หน้าจอสัมผัส Air Auto นะครับผมนี่ โดยรวมสวยๆเดี๋ยวไปดู ฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเลขไมล์วิ่งไปเท่าไหร่แล้ว นี่ครับกระจกประตูด้านข้างเดิมๆทุกอย่างนะครับ น่าใช้สุดๆนะครับผมบอกได้เลยว่าน่าใช้มาก อันนี้คือด้านหลังนะครับผมมีแอร์หลังด้วยครับผมมีแอร์หลังให้เรียบร้อยนี้มีที่เท้าแขนด้านหลังให้พร้อมเลยนะครับ นี่ครับอันนี้คือบริเวณด้านหลังนะครับผมนี่ ด้านท้ายนะครับผมไฟท้ายเราขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้2จุดนะครับผมแล้วก็นี่ครับผม E H H E V นะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงนะครับผมว่ารถคันนี้วิ่งไปเท่าไหร่แล้วครับ เปิดเข้ามาดูเลยนะครับผมวิ่งไปอยู่ที่นี่นะครับดูก่อนนะ 36,500 กว่ากิโลครับโอ้ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผมนี่ครับโดยรวมคันนี้มี paddle shift ด้วยนะครับ paddle shift เปลี่ยนเกียร์ตรงคอพวงมาลัยนะครับแล้วก็พวงมาลัยปรับขึ้นสูงลงต่ำตามสรีระร่างกายเราได้เลยครับแล้วก็ปรับ cruise control ด้วยนะครับผมมี cruise control ด้วยแล้วก็ฝั่งนี้จะปรับเครื่องเสียงนะครับผมตรงคอพวงมาลัย นี่เบาะนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะครับผมกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับผมสีน่าใช้สุดๆนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Civic คันนี้นะครับผมแนะนำเลยก็จับจองได้เลยนะครับผมไม่มีเจ้าของนะครับนี่น่าใช้มากเลย นี่ครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจดูคลิปท้ายคลิปผมมีรายละเอียดราคาการผ่อนดาวไว้อยู่แล้วนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ